หมดทำความเคารพคุณครูค่ะ ส
สวัสดีครับ
วัสดีครับคุณครู
ครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับในคาบนี้เราจะมาเรียนนะครับ วิทยาศาสตร์เรื่องการแพร่แล้วก็การออสโมซิสอ่ะไหนใครเคยได้ยินคำว่าการแพร่หรือว่าการออสโมซิสมาก่อนนี้บ้างมีไหม
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมอ่ะเดี๋ยววันนี้จะเราจะมารู้นะครับว่ามันมีกระบวนการอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นที่เราจะเข้าเนื้อหานะครับ เดี๋ยวครูขอทวนความรู้ของนักเรียนนะครับ ในคาบก่อนหน้านี้ยังจำได้ไหมเอ่ยว่าเราเรียนเรื่องโครงสร้างของเซลล์ใช่ไหมคาบที่แล้วอ่ะโครงสร้างของเซลล์นะครับ มีส่วนประกอบด้วยกันกี่ส่วนที่สำคัญตอบครูได้ไหม
สามส่วนครับ
สามส่วนค่ะ
อ่าสามส่วนนะครับที่สำคัญ ส่วนที่หนึ่งก็คือ
ตับค่ะ
นิวเคลียส
อะไรนะ
นิวเคลียสครับ
นิวเคลียสอ่าส่วนที่หนึ่งก็คือนิวเคลียสส่วนที่สองคืออะไร
ไซโทพลาซึมครับ
เทอร์โทซึมค่ะ
ไซโทพลาซึมส่วนที่สามคือ
เยื่อหุ้มเซลล์
เยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ
เยื่อหุ้มเซลล์อ่าส่วนประกอบที่สำคัญสามส่วนนะครับอ่าส่วนแรกก็คือนิวเคลียสหน้าที่ของนิวเคลียสทำอะไร มีใครจำได้ไหมหน้าที่ของนิวเคลียส
ควบคุมกระบวนการต่างๆของเซลล์ครับ
อ่าถูกต้องก็คือควบคุมกระบวนการทำงานต่างๆของเซลล์นะครับ อย่างเช่นที่บ้านของเรานะครับ ถ้าคนที่ดูแลเราก็คือพ่อกับแม่ใช่ไหมนิวเคลียสก็เปรียบเสมือนพ่อแม่นะครับ ส่วนไซโทพลาซึมคืออะไรไซโทพลาซึมคือของเหลวที่อยู่ภายในเซลล์ ข้างในมันจะมีออร์แกเนลนะครับ ยังจำออร์แกเนลได้ไหมออร์แกเนลคืออะไรอ่าอย่างเช่นไมโตคอนเดรียไหนมีใครจำได้ว่าไมโตคอนเดรียทำหน้าที่อะไร
สร้างพลังงานให้แก่เซลล์ครับ
สร้างพลังงานให้แก่เซลล์ค่ะ
อ่าสร้างพลังงานให้แก่เซลล์ถูกต้องอ่าครูถามต่อว่าพลังงานที่ไมโตคอนเดรียสร้างอยู่ในรูปแบบอะไร
เอ ที พี ครับ
อ่า เอ ที พี เก่งมากนะครับ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะครับล้วนต้องการพลังงานในกระบวนการเมตาบอลิซึมไม่ว่าเราจะนั่งเรียนอยู่ตอนนี้นะครับ ไปกินข้าวออกกำลังกายต่างๆ ล้วนแต่ต้องการใช้พลังงานนะครับ แล้วออร์แกเนลนะครับ คือไมโทคอนเดรียมันมีความสำคัญ ครูถามอีกนะครับว่าอวัยวะในร่างกายของเรา ส่วนไหนที่พบไมโทคอนเดรียนะครับ เป็นจำนวนมาก
ตับค่ะ
อ่าตับ
ไต
ถูกต้อง
ค่ะ
ไต
หัวใจค่ะ
อ่าหัวใจนะครับ จะมีหัวใจไตแล้วก็ตับนะครับ ที่มีไมโตคอนเดรียเป็นจำนวนมาก เพราะว่าเป็นอวัยวะที่ทำงานหนักไหม
หนักครับ
หนักค่ะ
ทำงานหนักหัวใจ ถ้าหัวใจไม่ทำงานเกิดอะไรขึ้น
ตายค่ะ
ตายนะครับ เพราะฉะนั้นไมโตคอนเดรียนะครับ จึงมีความสำคัญนะครับ กับอวัยวะดังกล่าว แล้วส่วนที่สามก็คือส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ หรือที่เราเรียกว่าอ่ะเยื่อหุ้มเซลล์นั่นเองนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า cell mem อ่า cell membrane นะครับ ก็คือเยื่อหุ้มของเซลล์นะครับ ซึ่งนะครับวันนี้เราจะมาเรียนนะครับ เกี่ยวข้องกับ cell membrane ยังไง คือเราจะมาเรียนเรื่องการเข้าออกสารภายในเซลล์นะครับ นั่นก็คือการแพร่แล้วก็การออสโมซิสนะครับ เพราะว่านะครับเยื่อหุ้มเซลล์มันทำหน้าที่ในการเป็นเยื่อเลือกผ่านนะครับ ในการผ่านเข้าออกของสารนะครับต่างๆอ่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาในวันนี้นะครับ เดี๋ยวครูขอตัวแทนสักหนึ่งคนนะครับ มาทำการทดลองกับครูอ่ายกมือใครอ่าสุริยายกยกก่อนนะครับ เดี๋ยวให้สุริยานะครับ มาทำการทดลองร่วมกันกับครูอ่าแต่ก่อนที่จะทำการทดลองครูขออธิบายนิดนึง ก็คือครูมีบีกเกอร์ด้วยกันนะครับสองบีกเกอร์นะครับสองใบ ใส่น้ำในปริมาตรที่เท่ากันนะครับอ่าจากนั้นครูนะครับจะใส่ที่เป็นสีผสมอาหารนะครับลงไป โดยบีกเกอร์ที่หนึ่งอ่ากับบีกเกอร์ที่สองซ้ายกับขวาบีกเกอร์ซ้ายครูจะใส่สีผสมอาหารลงไปห้าหยด ส่วนบีกเกอร์ขวาครูจะใส่สีผสมอาหารลงไปสิบหยดนะครับ เมื่อใส่ลงไปแล้วนะครับ เราจะทิ้งระยะเวลาไว้และมาดูผลอีกทีหนึ่งอ่ะอันนี้พอจะเข้าใจเนาะอ่ะสุริยาออกมาอ่ะสุริยาออกมาอ่าเพื่อนๆในห้องเมื่อกี้ครูบอกว่าบีกเกอร์ซ้ายอ่าบีกเกอร์ซ้ายใส่สีผสมอาหารกี่หยดนะ
ห้าหยด
ห้าหยดอ่าลงไปเลยอ่าจุดลงไปอ่ะหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี
สี่
่
ห้า
อ่าห้า อ่าฝั่งขวากี่หยด
สิบหยดครับ
อ่าสิบหยดอ่านับพร้อมกันหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสาม
สาม สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ
เจ็ด
็ดแปด
แปด
เก้า
เก้าสิบอ่าอ่าเดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้เพื่อนที่เป็นตัวแทนอ่าที่มาทำกิจกรรมหน่อยครับอ่าเก่งมากเข้าไปนั่งได้นะครับอ่าเดี๋ยวนะครับรอนะครับระยะเวลานะครับอ่าเวลาผ่านไปนะครับบีกเกอร์สองใบนะครับ
สิบ
มันจะเกิดอะไรขึ้นอ่าตอนนี้นะครับเรามาเข้าสู่เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการแพร่นะครับอ่าการอ่าการแพร่นะครับ การแพร่นะครับมันก็คือการกระบวนการเคลื่อนที่ของสารที่มีอนุภาคที่มีความเข้มข้นสูงนะครับอ่าไปสู่นะครับอนุภาคของสารที่มีความเข้มข้นต่ำนะครับ จนกระทั่งความเข้มข้น ของสารทั้งสองอย่างนะครับ จะเข้าสู่ภาวะสมดุลนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูบีกเกอร์นะครับในสไลด์นะครับ สีฟ้านะครับ คืออนุภาคของอะไรครับ
น้ำค่ะ
น้ำนะครับ สีแดงคืออนุภาคของ
สีผสมอาหารค่ะ
สีผสมอาหารนะครับอ่าอนุภาคน้ำนะครับ กับสีผสมอาหาร อันไหนที่มีจำนวนอ่าน้อยกว่ากันอ่าระหว่างสีผสมอาหารกับน้ำ
สีผสมอาหารค่ะ
อ่าสีผสมอาหารมันน้อยกว่า นั่นก็คือมันมีความเข้มข้นสูง ส่วนน้ำนะครับ มีปริมาณที่มากกว่าก็คือมีความเข้มข้นต่ำ เมื่อระยะเวลาผ่านไปนะครับอ่ะสีผสมอาหารกับน้ำอย่างที่นักเรียนเห็นก็คือสีแดงกับสีฟ้ามันจะเท่ากัน ก็คือมันจะผสมกันถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็คือหลักของการแพร่นะครับเบื้องต้น ถ้ายกตัวอย่างการแพร่ในชีวิตประจำวันนะครับของพวกเรา พอจะยกตัวอย่างให้ครูสักหนึ่งตัวอย่างได้ไหมที่พวกเราพบเห็น
การทำน้ำแดง
น้ำแดง
น้ำแดงเฮบอยครับ
บอยค่ะ
อ่าการทานน้ำแดงเฮบูบอยนะครับ ก็คือน้ำแดงเฮบูบอยนะครับ ถ้าเรากินเฉพาะน้ำแดงอ่าเราจะรู้สึกว่าว่ายังไงถ้ากินลงไป
หวานค่ะ
หวาน
หวานลักษณะเหนียวหรือไม่เหนียว
เหนียวค่ะ
เหนียวนะครับ เพราะว่ามันมีความเข้มข้นที่
สูง
สูงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงจะต้องมีการเติมน้ำเปล่านะครับ เป็นตัวละลายนะครับ เพื่อให้น้ำแดงเฮบูบอยนะครับละลายได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับที่เรานะครับเห็นในชีวิตประจำวันนะครับ และมันก็จะมีตัวอย่างนะครับอีกอ่ะสองอันนะครับก็คือพืชนะครับอ่ะพืชนะครับมีรากนะครับ รากของพืชทำหน้าที่อะไรนักเรียน
ดูดซึมน้ำและแร่
ดูดซึมน้ำครับ
อ่าดูดซึมน้ำนะครับ
ธาตุค่ะ
แล้วก็แร่ธาตุนะครับเข้าสู่นะครับรากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับความเข้มข้นนะครับของน้ำแร่ธาตุหรือว่าออกซิเจนนะครับ มันจะมีความเข้มข้นที่มากกว่าภายในรากนะครับ น้ำหรือว่าแร่ธาตุมันจึงจะเข้าสู่โคนราก เพื่อที่จะได้ลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืชได้อ่าน้ำแร่ธาตุมีการลำเลียงจากบนลงล่างหรือว่าล่างขึ้นไปข้างบน
ล่างขึ้นบนค่ะ
อ่าล่างขึ้นบนนะครับ เป็นการดูดซึมนั่นเองนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือการแพร่ของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อ่ารู้จักแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไหม
จาก
รู้จักค่ะ
อ่า
ครับ
เราหายใจเอาอะไรเข้าไป
ออกซิเจน
ออกซิเจน
อ่าเราหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่าเมื่อหายใจออกซิเจนเข้าไปเพื่อ ให้ร่างกายนะครับใช้ ในกระบวนการเมตาบอลิซึมนะครับ เมื่อร่างกายใช้ออกซิเจนนะครับ เรียบร้อยแล้ว มันก็จะกลายเป็นแก๊ส
คาร์บอนไดออกไซด์
คาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับ ออกสู่ชั้นบรรยากาศนะครับ ที่บรรยากาศรอบตัวของเรานะครับ ซึ่งเรามองเห็นไหมว่าอันไหนมันคือแก๊สคาร์บอน อันไหนคือแก๊สออกซิเจน
ไม่เห็นค่ะ
อ้าวเราก็มองไม่เห็นใช่ไหมครับ ทีนี้พืชนะครับ ใบของพืชมันก็จะมีสีเขียวใช่ไหม อ่ะสีเขียวของใบของพืช นักเรียนรู้ไหมว่ามันมาจากอะไร สีเขียว
คลอโรฟิลล์
อ่ามาจากคลอโรฟิลล์นะครับ คลอโรฟิลล์ก็คือสารสีเขียวที่อยู่ในพืชนะครับ ทำหน้าที่ช่วยในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นพืชมันจึงมีการนะครับ ดูดเอาแก๊สคาร์บอนนะครับ รวมกับแสง แล้วก็รวมกับคลอโรฟิลล์นะครับ เป็นวัตถุดิบในการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการแพร่นะครับอ่ะการแพร่นะครับ มันก็จะขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารนะครับ อย่างเช่นการทดลองที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้ ความเข้มข้นของสารก็คือ สีอะไร
ผสมอาหาร
สีผสมอาหารใช่ไหม ในบีเกอร์ที่หนึ่ง อ่ะเราลองมองไปที่บีเกอร์ทั้งสองใบ อ่ะเมื่อเวลาผ่านไปเกิดอะไรขึ้น บีเกอร์ซ้ายที่หยดสารลงไปห้าหยดเกิดอะไรขึ้น สี
จาง
สีมันจะจาง ส่วนบีเกอร์ขวาหยดลงไปสิบหยด สีมันจะออกเป็น
เข้ม
เข้มๆนะครับ มันก็คือความเข้มข้นของสารนั่นเองนะครับ ส่วนอันที่สองก็คืออุณหภูมิ อุณหภูมิมีผลต่อการแพร่ยังไงนะครับ เมื่ออุณหภูมิศูนย์องศานะครับ อะไรจะเกิดขึ้น ศูนย์องศาร้อนหรือว่าหนาว
หนาวค่ะ
หนาวมันอาจจะเกิดน้ำแข็งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้ามันเกิดน้ำแข็งนักเรียนคิดว่า สีผสมอาหารมันจะแพร่ ไปยังน้ำได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอุณหภูมินะครับก็ต้องมีความเหมาะสม ยิ่งอุณหภูมิที่สูงนะครับ การแพร่ก็จะเกิดขึ้นได้เร็วเท่านั้นนะครับ แล้วก็อนุภาคของสารนะครับ สารที่มีอนุภาคที่มีขนาดเล็ก มันจะแพร่ได้เร็วกว่าอนุภาคที่มีขนาดใหญ่ ยกตัวอย่างเช่นอะไรดี น้ำแข็ง อ่า น้ำแข็ง สมมติครูมีน้ำแข็งที่เป็นก้อน ก้อนใหญ่ๆหนึ่งก้อน กับน้ำแข็งที่เป็นน้ำแข็งบด นักเรียนคิดว่าน้ำแข็งชนิดไหนมันจะละลายเร็วกว่ากัน
น้ำแข็งหมดค่ะ
น้ำแข็งบดใช่ไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้ำแข็งบดนะครับ มันจะละเอียด เป็นการเพิ่มพื้นที่ผิวนะครับ ให้กับสารนั่นเองนะครับ ในการละลาย อ่า แล้วก็ความสามารถในการละลายของสารนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสารชนิดนั้นนะครับ ที่เรานำมาละลายนั่นเองนะครับ เข้าใจกระบวนการแพร่ ทุกขั้นตอนแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่าพอจะเข้าใจนะครับในกระบวนการแพร่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นกระบวนการออสโมซิสอ่ากระบวนการออสโมซิสมันก็จะคล้ายๆกับกระบวนการแพร่ อ่ากระบวนการออสโมซิสนะครับก็คือกระบวนการเคลื่อนที่ของน้ำ ย้ำว่าเป็นการเคลื่อนที่ของน้ำนะครับจากอนุภาคที่มีความเข้มข้นต่ำไปสู่อนุภาคที่มีความเข้มข้นสูงนะครับเราจะเห็นว่านะครับอนุภาคจากตัวอย่างก็คือกลมๆนี้นะครับฝั่ง นี้ก็คือโปรตีนนะครับ ฝั่งนี้มีน้อยหรือมาก
น้อยค่ะ
น้อยส่วนฝั่งนี้มีมากใช่ไหม
ใช่
อ่ะเมื่อเกิดกระบวนการออสโมซิสนะครับน้ำนะครับจากความเข้มข้นที่ต่ำนะครับมันจะเคลื่อนที่ไปยังความเข้มข้นที่สูงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือหลักของกระบวนการ ออสโมซิสนะครับที่เราพบเห็นจะสังเกตว่าการออสโมซิสนะครับปัจจัยนะครับในการเกิดการออสโมซิสมันจะคล้ายๆกับการแพร่นั่นก็คือ อ่าความเข้มข้นของสารใช่ไหม อ่าความเข้มข้นของสารถ้ามีความเข้มข้นต่ำนะครับมันก็จะแพร่ไปสู่ความเข้มข้นที่สูงนะครับส่วนอุณหภูมิก็เช่นเดียวกันถ้าอุณหภูมินะครับยิ่งสูงนะครับการออสโมซิสมันก็จะเกิดได้ เร็วนะครับ ทีนี้นะครับเราได้นะครับรู้กระบวนการนะครับของการแพร่แล้วก็การออสโมซิสนะครับนักเรียนพอจะเข้าใจทั้งสองกระบวนการหรือยังเข้าใจหรือยัง พอจะเข้าใจใช่ไหมครับทีนี้นะครับครูจะให้นะครับพวกเรานะครับลองทำข้อสอบ อ่าลองทำข้อสอบดูนะครับว่ามีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่าเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง สำหรับข้อสอบนะครับที่ครูจะให้พวกเราลองทำนะครับจะเป็นข้อสอบจากคลังสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับอันนี้จะเป็นคลังที่มีขนาดใหญ่นะครับมี เนื้อหานะครับตั้งแต่ระดับป หนึ่ง นะครับถึงม หก เลยทีเดียวนะครับซึ่งมีทุกวิชานะครับซึ่งเราสามารถนะครับเข้าไปดูนะครับศึกษาไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียนนะครับหรือว่าวิดีโอ รูปภาพข้อสอบต่างๆนะครับ ซึ่งข้อสอบที่ครูนำมานะครับ ก็นำมาจากคลังสื่อตัวนี้นะครับ ซึ่งข้อสอบที่ครูนำมาจะเป็นเรื่องการแพร่แล้วก็การออสโมซิสนะครับ เป็นเรื่องที่เราเรียนเมื่อกี้เลยนะครับ มีทั้งหมด สิบ ข้อนะครับ ข้อละ ห้า คะแนน ครูให้เวลาทำสิบนาที คิดว่าเสร็จไหม
เสร็จค่ะ
อ่าคิดว่าเสร็จ ครูคิดว่าพวกเราทำเสร็จก่อน สิบ นาทีแน่นอนนะครับ เพราะว่าข้อสอบเป็นข้อสอบที่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครตั้งใจฟังทั้งหมดนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ ตอบข้อสอบได้แน่นอนนะครับ อ่า เอายังไงดี ข้อสอบ เดี๋ยวครูให้พวกเรานะครับ ช่วยกันตอบดีไหม
ดีค่ะ
อ่าให้พวกเราช่วยกันตอบดีกว่านะครับ อ่า ข้อดีของนะครับคลังสื่ออิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้ก็คือ เราสามารถตอบนะครับ แล้วนะครับ สามารถดูคะแนนดูผลดูเปอร์เซ็นต์ได้เลยดีไหม
ดีค่ะ
อ่า งั้นเราลองมาเริ่มทำข้อสอบกันเลยนะครับอ่าเป็นข้อสอบนะครับ วิทยาศาสตร์ชุดที่หนึ่งนะครับ เรื่องการแพร่แล้วก็การออสโมซิสนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับอ่าข้อที่หนึ่งนะครับเขาถามว่านะครับ สารข้อใดที่เคลื่อนที่เข้าสู่เซลล์ขนรากโดยวิธีการออสโมซิสอ่าเมื่อกี้จำได้ไหม การออสโมซิสก็คือการเคลื่อนที่ของน้ำออกซิเจนแร่ธาตุเข้าสู่สู่รากใช่ไหมเขาบอกว่าสารที่เคลื่อนที่เข้าสู่รากโดยวิธีการออสโมซิสคืออะไร
น้ำ
น้ำค่ะ
ตอบอะไรข้อที่หนึ่งตอบ
น้ำค่ะ
ตอบน้ำทุกคนตอบน้ำเดี๋ยวครูเป็นคนกดให้นะครับคะแนนตรงนี้จะเป็นคะแนนของพวกเราทุกคนนะครับ เพราะว่าพวกเราช่วยกันทำนะครับ ข้อที่สองเขาให้ดูภาชนะ A นะครับ แล้วก็ภาชนะ B นะครับ เหมือนกับอะไรเอ่ย ภาชนะ A กับภาชนะ B เหมือนกับบีเกอร์ซ้ายกับบีเกอร์ขวาของเราเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าภาชนะ A นะครับ กับภาชนะ B นะครับ มีสารนะครับ ดังนี้นะครับ เขาถามว่านะครับอ่าการแพร่นะครับอ่าความหนาแน่นนะครับ มันจะเกิดอย่างไรได้บ้างนะครับอ่าให้พวกเราลองอ่าน choice นะครับ ข้อกขคงนะครับ แล้วก็ลองตอบช่วยกันนะครับ ว่ามันตอบข้อไหนอ่า ข้อหนึ่งนะครับมันบอกว่าจำนวนโมเลกุล A จะแพร่มายัง B ไม่ได้ เพราะว่า B มีโมเลกุล B หนาแน่น ข้อสองจำนวนโมเลกุล B จะแพร่มายัง A เท่ากับจำนวนโมเลกุล A แพร่มายังโมเลกุล B อ่ะข้อสามจำนวนโมเลกุล A แพร่มายัง B ก่อนนะครับ B มีโมเลกุลของสารหนาแน่นน้อยกว่าจึงแพร่ได้สะดวกกว่า ส่วนข้ององูนะครับจำนวนโมเลกุล B จะแพร่ไปยัง A พร้อมกับโมเลกุล A แพร่มายัง B ตอบข้อไหนเอ่ย
ข้อข้อ
ขอไข่ค่ะ
อ่าตอบข้อขอไข่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาดูข้อที่สามนะครับข้อที่สามเขาให้นักเรียนสังเกตนะครับรูปภาพอันนี้คือรูปอะไรเอ่ย
ต้นมะเขือเทศค่ะ
อ่าต้นมะเขือเทศก็คือพืชนั่นเองนะครับเขาถามว่าส่วนประกอบใดของพืชดอกที่ทำหน้าที่สร้างอาหารหายใจแล้วก็คายน้ำอ่าเมื่อกี้เรียนไปแล้ว
ใบ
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 ใครตอบ
ค่ะ ใบค่ะ
ใบใช่ไหมเดี๋ยวครูตอบให้อ่าต่อไปข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่อ่าให้ดูส่วนประกอบต้นมะเขือเทศเหมือนเดิมนะครับแล้วเขาถามว่าส่วนประกอบใดของพืชข้างบนที่ทำหน้าที่ดูดซึมน้ำและแร่ธาตุ
ราก
รากค่ะ
รากนะครับอ่าไม่มีใครตอบนอกเหนือจากนี้เนาะอ่าข้อที่ห้าครึ่งทางแล้วข้อนี้นะครับถ้าใครตอบผิดครูจะติดลบห้าแต้มทันทีถามว่าหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตคืออะไร
เซลล์
เซลล์
ไหนใครตอบเซลล์ยกมือขึ้นอ่าทุกคนตอบเซลล์อ่าข้อที่หกส่วนประกอบนะครับใดที่พบในเซลล์พืชเท่านั้นอ่าข้อนี้ลองคิดดีๆนะครับที่พบในเซลล์พืชเท่านั้น
ผนังเซลล์ครับ
กเยื่อหุ้มเซลล์ขอผนังเซลล์
ผนังเซลล์
ผนังเซลล์ค่ะ
อ่าผนังเซลล์อ่าทุกคนตอบผนังเซลล์อ่าข้อที่เจ็ดนะครับให้ดูรูปรูปเดิมอีกแล้วแต่ข้อนี้เขาถามว่าส่วนประกอบของพืชใดที่ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์
ดอก
ดอก
ดอกค่ะ
ดอกใช่ไหม
ดอกค่ะ
สืบพันธุ์ก็คือดอกข้อที่แปดนะครับเขาถามว่าโครงสร้างใดต่อไปนี้ของเซลล์ที่มีคุณสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่านอ่าเยื่อเลือกผ่านก็คือ
เซลล์เมมเบรนครับ
เซลล์เมมเบรน
เซลล์เมมเบรนค่ะ
อ่าเพื่อนหลายคนตอบ cell membrane มีใครตอบนอกเหนือจากนี้ไหม
ไม่
ไม่มีนะครับ
ค่ะ
cell membrane cell membrane นะครับก็คือเยื่อเลือกผ่านนะครับหรือว่าเยื่อหุ้มเซลล์นั่นเอง ข้อที่เก้าเขาถามว่าออร์แกเนลในข้อใดนะครับที่ไม่พบ ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ คืออะไรนักเรียนทราบไหม ดี เอ็น เอ มันก็คือสารพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนะครับ ข้อใดที่ไม่พบ ดี เอ็น เอ
แวคิวโอครับ
แวคิโอ
อ่ะ
แวคิวโอ
มีคลอโรพลาสต์นิวเคลียสแวคิวโอแล้วก็ไมโทคอนเดรียตอบ
แวคิโอ
แวคิโอค่ะ
แวคิวโอ อ่ะข้อสุดท้ายแล้วนะครับอ่ะเป็นรูปรูปเดิม เขาถามว่าส่วนประกอบใดของพืชที่ทำหน้าที่ในการขยายพันธุ์
ผล
ผล
ค่ะ
ขยายพันธุ์ก็
ค่ะ
ผล
คือ
ผลค่ะ
ผลใช่ไหมอ่าเรามาดูกันอ่าตอนนี้เราตอบครบทั้งสิบข้อแล้วนะครับ คิดว่าเกินครึ่งไหม
เกินครับ
เกินค่ะ
คิดว่าเกินแน่นอนใช่ไหม
ค่ะ
อ่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูผลการทำข้อสอบของนักเรียนทุกคนกันเลยนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ สุดตื่นเต้นแทน
ก็ไม่รู้
ผลมาแล้วสิบข้อข้อละกี่คะแนนแล้วเมื่อกี้
ห้า
ห้า
ข้อละห้าคะแนน
ค่ะ
นะครับ อาจารย์ แสดงว่าพวกเรานะครับตอบผิดเพียงแค่หนึ่งข้อเท่านั้นนะครับ พวกเราเก่งมากๆเลยนะครับ แสดงว่าพวกเรานะครับ เข้าใจเนื้อหาการแพร่แล้วก็การออสโมซิสนะครับ แล้วก็ลองมาทำข้อสอบนะครับ จากคลังสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับ แต่กลับไปนะครับครูหวังว่าพวกเราจะไปทบทวนนะครับ การแพร่แล้วก็การออสโมซิสให้เข้าใจมากกว่านี้นะครับ มีนักเรียนคนไหนอยากที่จะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมในชั่วโมงนี้
ไม่มีครับ
อ่าไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีนะครับอ่าเดี๋ยวนะครับ เมื่อกี้นะครับเราทำการทดลองทิ้งไว้ใช่ไหมครับอ่าบีกเกอร์สองบีกเกอร์นะครับ ตอนนี้ ในสีผสมอาหารนะครับ ทั้งสองบีกเกอร์นะครับ มันมีการละลายนะครับหมดแล้วนะครับ ไม่เป็นกระจุกแล้ว เมื่อสารนะครับสองสารนะครับ มันละลายนะครับ เขาเรียกว่า เข้าสู่อะไร
สมดุล สมดุล
สมดุล
ภาวะ
ภาวะ
ค่ะ
ภาวะสมดุล
สมดุล
อ่า
ครับ
นั่นคือการเข้าสู่ภาวะสมดุลนะครับ มันจะไม่มีการแพร่เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ สีมันก็จะคงตัวอยู่แค่นี้นะครับ เพราะว่าการแพร่นะครับได้สิ้นสุดหรือว่าถึงจุดอิ่มตัวแล้วนะครับ อ่าสำหรับนะครับชั่วโมงนี้นะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อ่าหัวหน้าเชิญครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครูค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับคุณครู